กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ AIsick Heart Channel นะครับ แล้วก็คุณอาจจะได้ยินเสียงของความตื่นเต้นนะครับของผมเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้คือเกมที่มีชื่อว่า Black Myth Wukong นั่นเองนะครับ ก็เป็นเกมที่ hype มากๆ ผมก็ hype เหมือนกัน ปกติเนี่ยผมจะเป็นเป็นคนไม่เล่นเกมแบบว่าแนว Souls like นะครับ อย่างเช่นแบบเอ่อเอ่ออย่างอย่าง Elden Ring หรือว่าหรือว่า Dark Souls หรือว่า Sekiro อะไรพวกเนี้ยผมไม่เล่นนะครับ แต่เกมนี้มันออกแนวแบบว่าไม่ค่อนข้างจะไม่ Souls-like ขนาดนั้น มันจะออกแนวแบบเหมือนคล้ายๆกับ God of War ผสม Elden Ring ปะเท่าที่ผมไปดูพวกเอ่อ trailer หรือว่าการโฆษณาเกมบนเอ่อเกมนี้บน Steam หรืออะไรเงี้ย มันออกแนวนั้นนะครับ มันเลยทำให้ผมอยากเล่นนะครับ แล้วก็จัดมาจนได้ครับ เอ่อโดนไป สองพันหนึ่งร้อย กว่าบาทมั้ง ไม่รู้นะครับ เอ่อซื้อตัว Deluxe มานะครับ ก็นั่นแหละ มา แต่เรามาเล่นกันเลยนะครับสำหรับ Black Myth Wukong ครับ yes let's go ก็อาจจะมีกระตุกนิดนึงนะครับ ตอนเวลาโหลดฉากเร็วๆ หรือว่าอะไรอย่างงี้นะครับ นี่มันไม่ใช่คอมหลักของผมนะ มันเป็นคอมสำรองนะครับ ก็ต้องทำใจนิดนึงนะฮะ ต้องขออภัยด้วย เชดเคชุดโคตรเท่เลย เชดเคเอากระเพามาจากหู เชดเคเชี่ยโอ้ยยักษ์ <laughs> What the fuck เฮ้ยผมขนลุกขนแขนผมลุก What the fuck เชดเคเจ้าข้ามาต่อกรกับซันวูคงผู้นี้อย่างนั้นเหรอ เป็นไปไม่ได้หรอกย่าอย่างเจ้าต้องเจอข้า <laughs> เชเคขี่เมฆโอ้ my god ขนลุก โอ้ย สุดยอดแห่งความขนลุกครับ เชี่ย โอ้ my god โอ้ my god นะครับขนลุกไปหมดแล้วตอนนี้ <laughs> ผมจะนั่งเงียบๆแล้วกันนะครับ เสพบรรยากาศกันไปเฮียข้ามาถึงแล้ว superhero landing ยังไงล่ะน้อง <laughs> เชดเคมาเป็นกองทัพเฮ้ย อืม
My master.
อาจารย์ข้า
Safe
ปลอดภัยดี
The scriptures
ตำรา
sound.
ก็ปลอดภัยดีเช่น กัน
All I ever wanted was a life in my mountain,
ข้า แค่ อยากจะใช้ชีวิตในภูเขาของข้า
free from you and your so-called
ห่างไกลจากพวกแก
merits.
แล้วก็พวกชาวสวรรค์อย่างพวกแก
Those high above don't trust me.
พวกคนเบื้องบนไม่เชื่อใจข้า
I understand that.
ข้าเข้าใจเรื่องนั้นดี
And they send you and those knuckleheads to threaten me.
แล้วเขาก็ส่งไอ้พวกหน้าขน อย่างแกมาข่มขู่ข้า
To obey and serve once more.
ให้ข้ากลับไปรับใช้อีกครั้งหนึ่งอย่างนั้นเหรอ
I understand that too.
<laughs> ข้าก็เข้าใจเช่น กัน
But what I don't understand
แต่สิ่งที่ข้าไม่เข้าใจเลยจริงๆนั่นก็คือ
You bastards killing my kind!
พวกแกฆ่าพวกของข้า บล็อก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 อันนี้คือหมามันพูดอย่างนี้จริงๆนะผมไม่ผมไม่ได้มั่วมันแต่ว่ามันแบบบล็อกบล็อกบล็อกอะไรเงี้ย ฮึมเจ้าหมาดำแกจะลองกับข้าอย่างนั้นเหรอข้าคือซันวูคองด้วยฮะเชดเคแสบตาโอ้โหขนลุก
Stay back!
ถอยออกมาไอ้หมาโง่ฮึม
Mark this.
ข้ากำลังรอช้าๆจำไว้
He's not just any monkey.
มันไม่ใช่แค่ลิงตัวใดตัวหนึ่งจะบอกให้
He's a monkey of merit.
มันเป็นลิงสวรรค์
A monkey was made Buddha once.
ลิง ที่เคยบรรลุพระธรรมมาแล้วครั้ง หนึ่ง
None other than me can challenge him to a duel.
ไม่มี ใคร จะสามารถหนึ่งหนึ่งกับมันได้นอกจากข้า
Look, monkey.
ฟังให้ ดีไอ้ลิงหน้าขน
I don't make a habit of fighting someone I've bested before.
ข้าไม่ ค่อยชอบการต่อสู้กับคนที่ข้าชนะมาแล้วครั้งหนึ่งหรอกนะ
Here's my offer.
อื ม
If you lose,
นี่คือข้อเสนอของข้า ถ้าเจ้าแพ้
I'll take you to the Celestial Court.
ข้าจะเอาเจ้ากลับไปตรงทันสวรรค์
They will stay and level your mountain.
แล้วก็จะทำลาย ภูเขาของเจ้าซะ
But if I lose, I shall certainly take revenge, and they
ถ้าข้าแพ้แล้ว ก็ ข้าจะกลับมาแก้แค้น
will level your mountain nonetheless.
และไอ้พวกนี้ ก็จะทำลายเอ่อภูเขาของเจ้าเช่นกัน
Hmm.
ฮึม
How tragic would that be, huh?
เฮ้ยน่า สมเพชจริงๆเลยนะฮะ
You are one of the court. We don't need to resort to violence.
ใช่ไหมล่ะ เราไม่จำเป็นต้องมาจบเรื่องเรื่องด้วยความ
How about you bend the knees, admit the wrongs,
รุนแรงเลย แก แค่คุกเข่า ยอมรับ ผิด
and we can put this behind us.
และข้าก็จะลืมเรื่องนี้ไปซะ <laughs> ขำอะไรวะ เอ้ยตลอดเวลาที่ผ่านมา
All these years. Except for that pig.
เว้นแต่ไอ้หมูตอน นั่น
You're the one who talks the tallest tales.
แกเนี่ยเป็นคนที่พูดได้ดีนะ
Good. I am entertained.
ข้าเนี่ยโคตรจะสนุกสนานเลย
Speaking Of entertainment.
พูดถึงความสนุกสนานแล้วแล้วก็
Wouldn't it be fun if I pluck your extra eye out for my snack
มันน่าจะ สนุกนะ ถ้าข้า เอาตา แกออกมาเคี้ยวเล่น เป็นขนม
and allow you to keep the other two?
และก็เหลือ อีกสองดวงนั่นเอา ไว้
Because I'd hate to let you miss how I'll slaughter each mongrel of the court.
เพราะว่าข้าไม่ อยากจะให้เจ้า พลาด การที่ข้าฆ่าไอ้พวกคนสวรรค์
Those below, those above,
ไอ้พวกข้างล่าง ไอ้พวกเบื้องบน
and that black mutt of yours.
แล้วก็ไอ้หมาบ้าสีดำของแกด้วย
Come at me,
เข้ามาหาข้า
you.
เข้ามาให้หมด เจ๊เค
They gave you many chances, yet you spurned each one.
เชื่อเล่นยังไงวะ พวกเขา ให้โอกาสแกเยอะเกินไปแล้ว เฮียเฮียเฮียไอ้เชี่ยเล่นยังไงวะ เล่นไม่เป็น เฮ้ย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  กดเมาส์สามเป็นการ mark นะครับ เหมือน Assassin's Creed Odyssey เลยว่ะ เช็ดเค เฮ้ย ข้าหลบได้หัว ข้าเล่น Assassin's Creed Odyssey มาก่อนไอ้น้อง แกสู้ข้าไม่ได้หรอกเฮ้อเฮ้อเฮ้อเฮ้ย ว้า ว้าว้า ว้าว้า ว้า เฮ้ย มันทำอะไรวะ ว้า แกทำอะไรข้าไม่ได้หรอก กดคลิกขวา Heavy Attack ครับ ไอเชียเพิ่งมาสอนกู ขอบคุณมาก เฮีย อ้าว โอ้มัวแต่พูดกูโดนเลย เอ้าเออเฮียเฮีย เฮียเฮีย เฮีย ว้า หลบได้เว้ยไอ้น้องเออ อ้าวเฮ้ย ออกคาสิ เฮ้ย เชี่ยแสบตา เอ้ย
The victorious fighting Buddha.
การที่ข้าเจ้า ชนะบุดด้ามาได้
Have you any idea how many would give their everything for immortality?
เนี่ยมึงรู้ หรือเปล่าว่ามีคนกี่คน ยอมทำทุกอย่างเพื่อความเป็นอมตะ
Immortality?
ความเป็นอมตะ <laughs>
<laughs> For that word,
ไอ้ คำคำนั้นน่ะ
all realms and beings have ruined themselves.
ทุกๆทุกๆอาณาจักร มันก็ต้องมีล่มสลายกันทั้งนั้นน่ะ มันแปลว่า เอ่อ ทุกอย่างมีเริ่มต้นก็ต้องมีดับศูนย์นะครับ ไม่มีอะไรอยู่เป็นอมตะโอ๊ย โอ๊ยไอ้เชี่ย เฮ้ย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  เอ้ยล็อกล็อกเป้าไอ้เชี่ย เฮ้ยมันมี skill อยู่ด้านขวาเว้ยผมเพิ่งเห็นเอ้ยหลบได้เว้ยไอ้น้อง skill หนึ่งเฮีย skill หนึ่งแม่งทำอะไรวะหยุดเวลาเหรอเช็ดแค่หยุดเวลาเฮียเฮีย เฮีย เฮีย อย่างเจ้าต้องเจอข้า skill สองคืออะไรไม่รู้ละโอ๊ยไม่งเลย เฮ้ยเฮียเฮีย อ๋อ ฮ่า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 อ๋อ กูจะตายกูตายกูตายกูตาย โอ้ เชี่ยแม่ง อย่างเจ้าต้องเจอข้า skill หนึ่งหยุดเวลา เฮีย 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 มันไม่ใช่หยุดเวลานี่หว่ามัน เอ้ยมันเป็นการหยุดการการเคลื่อนไหวของมันเว้ย เฮียเฮียเฮีย เจ็ดแค่
The Celestial Court welcomed you, foul monkey, yet you remain untamed.
ไอ้พวกเบื้องบนต้อง ต้องการตัวแกอยู่นะไอ้ลิง หน้าขน
None shall save you now.
ไม่มีใครช่วยเจ้าได้แล้วตอนนี้
Dear brother, your edge needs honing.
อืมไอ พี่ชาย ดาบแกต้องรับ
Good.
คมหน่อยนะดีเลย
I was in mood of a back scratcher.
พอข้าต้องการไม้เกาหลังพอดี เฮ้ย เชี่ยอะไรวะ มึงทำอะไรเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยชักชักชักโอ้โหโอ้โหโดดต้องเยอะแม่งโดนทุกดอก เข้ามา แม่งไกลไป ไม่น่าเลย ไกลไปครับ เฮ้ย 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 เฮ้ยหลบได้เว้ย ไอ้เหี้ยกูจะตายยังเนี่ย เลือดกูดูตรงไหนเนี่ย เลือดยังเต็มอยู่นะครับ ขวาล่างนะครับ เลือดเรา ยังเต็มอยู่ครับ อีกระป๋องข้ายืดได้ไอ้น้อง เนี่ยเฮ้อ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  skill สามทำอะไรได้วะเฮีย skill สาม นี่ไงคาถามหาเสน่ห์เอาไม่ใช่ เฮ้ยโอ้ยหลบได้เว้ย เฮีย เฮียตีแรงเจอข้าตีแรงเข้าไปเฮีย โอ้ my god เฮ้ย เฮ้ย มึงทำอะไรเนี่ย โอ้ยโดนโดนโดน เฮ้ยเลือดเราไม่ลดเลยว่ะ ขวาล่างเลือดเรายังเต็มอยู่เลยครับ เฮ้ยหรือว่า เลือดเราไม่ลดเลยจริงๆว่ะดูดิ โอ้ย เฮีย เฮ้ยโอ้ย แกทำอะไรข้า เจ้าสู้ข้าไม่ได้หรอกไอพี่ชายหรือน้องชายไม่รู้ แค่การต่อสู้อะไรกัน โอ้โหขนลุก กระบองข้ายืดได้ไอ้น้อง โอ้ยตากูจะบอด เช็ดแค่ตัวใหญ่ล้มดัง โอ้ เฮ้ย เฮ้ยมันใช้คาถาเดียวกับเราอ่ะคาถาหยุดการเคลื่อนไหว เฮ้ย ฮึม ฮึม
Foul monkey!
ไอ้ลิงหน้าขน
Taste my axe!
แดกขวานกูหน่อยไปไง โอ้โหเช็ดเคอลังการจัด ภูเขาแม่งผ่าซีกเลยครับทุกคน
Brat! You call that a duel?
ไอเด็กดอก มึงเรียกว่ามาหนึ่งหนึ่งแล้ว วะ
The glare up here is dazzling.
แม่งเอ้ยมองขึ้นไปแล้วแสบตาจัดเลย
Fight me in the woods if you have the guts.
ถ้าอยากจะสู้แล้วก็ตามมาสู้ในป่าสิวะถ้าแน่จริง เฮ็ดแค่มันแปลงเป็นนก ทำไมมึงไม่แปลงเป็นนกเหยี่ยววะ แล้วก็ไปแดกมันอะเออ แม่งแปลงเป็นนกพิราบ <laughs> นะ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย อ๋อเชี่ยโดนรัดเก้าเหรอ เออว่าลืมไปหนอกงอกว่ามีรัดเก้านี่หว่า อ้าปวดหัว โอ้ยข้าปวดหัวเหลือเกิน อ้าปวดหัว เออ ข้าไม่ไหวแล้ว โอ้โหแม่งโดนเต็มเต็ม ตุ่ม โอเค ไม่ลุกขึ้นมาอีกเลยครับ
And so ends the last tale of Sun Wukong.
และนั่นไงก็คือตำนานสุดท้ายของซันวูคอง
A hero
ต้องจำเสียงแกด้วย
who treasured his freedom
ฮีโร่ ที่
above all else.
treasure ความ freedom ของเขาอยู่เหนือทุกสิ่ง
Buddhahood he attained, yes,
บุดดาเขามีบุดดาอยู่ใน
but
ใจ แต่ว่า
cumbersome he found the celestial rules,
เขาต้องทำตามกฎของทันทันสวรรค์
for he yearned to come back and to revel in the simple joys with us.
เขาแค่อยากจะกลับมา แล้วก็อยู่ใช้ชีวิตอยู่อย่างมีความสุขกับพวกเรา
Little did he know, his choice to forgo the life above
แต่เขาไม่รู้เลย ว่าทางที่เขาเลือกนั้น
only fueled their mistrust.
ทำให้ คนหลายๆคนไม่เชื่อใจเขาอีกต่อไป เอ้ยขอสัมผัสหน่อย เอ้ย เอ้ย
This stone has stood for countless days on the mountain.
โอ้ย ไอหินก้อนนี้มันยืนมา หลายร้อยปีแล้วในภูเขาแห่ง นี้
Since my youth,
ตั้งแต่ข้า ยังหนุ่มๆแล้วมันก็
they've said that his remains lie within it.
ยังอยู่ตรงนี้จนถึงทุกวันนี้
Hmm.
อืม เฮ้ย
Unbegotten, undying,
ไม่เคยลืมเลือน ไม่มีวันตาย
such is the nature of a stone monkey.
นั่นแหละคือธรรมชาติของหินลิงก้อน
Though his body was broken,
นี้ แม้ว่าตัวเขาจะพังสลายไป
his spirit endures.
แต่ว่า
Into six relics he turned, and separately they escaped, choosing to stay hidden.
จิตใจเขายังอยู่ เรลิกหกชิ้นเขาเปลี่ยนไป เพื่อจะหนีขับความตายแล้วก็ซ่อนตัวอย่างมิดชิด
Those are the six senses of the great sage.
เรลิกหกเอ่อ sixth sense ของของพญาเศษผู้ยิ่งใหญ่
Yet no one has ever seen them,
แล้วก็ไม่มีใครเคยเห็นพวกเขา
not in centuries.
นับร้อยปี
I'm old now.
เฮ้ย กูแก่แล้วไอ้ห่า
Venture through all the lands I cannot.
ข้าเนี่ยเดินทางผ่านหลายแผ่นดิน แม้แต่ข้าเองก็ไม่สามารถ
Yet among you,
แต่ว่าหนึ่งใน พวกมึงทุกตัว
there might be one who is destined.
ต้องมีตัวใดตัวหนึ่ง ที่ถูกกำหนดชะตากรรม
One that shall recover all his scattered relics,
เพื่อจะเอา relic ที่ถูก สูญหายกลับมา
and upon the return of the relics to Mount Huaguo,
แล้วก็กลับเอา relic กลับมาที่ภูเขาฮอ โก
he may yet
และเขาอาจจะพังงาดกลับขึ้นมาอีกครั้ง
rise again.
Black Myth Wukong ตำนานแห่งความมืดของซันวูคอง เช็ดเค จะเรียกว่าตำนานแห่งความมืดดีไหมว่าเขาต้องเรียกว่า เอ่อ เอ่อ ตำนาน ตำนานมนต์ดำ ตำนานดำ ซันวูคอง เรียกว่าตำนานมืดมันดูดีกว่าเลย What the fuck Chapter หนึ่ง เมฆสีดำ ไฟสีแดง เชดเค โคตรสุดยอดครับ ผมนี่ขนลุกไปหมดแล้วตอนนี้ อันนี้ก็ต้องรอมาโหลดนิดนึงนะครับ สักครู่หนึ่ง มันกำลังจะ render ฉากอะไรอยู่อย่างนี้หรือเปล่า เอาละ น่าจะโหลดเสร็จแล้ว เนื่องจากชื่อ chapter หายไปแล้วนะครับ
On the gold bend the toll, life of human or for gold. Oh, nowhere better than a home.
ร้องเพลงนะเนี่ย ไม่มีที่ไหนดีกว่าบ้านอีกแล้วไอ้น้อง
We cheat death and ever grow. Huh?
เราโกงความตาย
Here, you see
เฮ้ ดูนี่สิ
what bliss my fate shows.
อืม แม่งข้านี่โชคดี จริงๆว้าว
Luck's around the corner. Seems like it just fell from a fruit tree
เจ้านี่มันโชคดี จริงๆเลยนะ เหมือนกับว่ามันเพิ่งตกมาจากต้นไม้เลย
Perfect timing. This Peach knew I needed a snack.
โอ้เวลา ได้เลยนะเนี่ย นี่แหละพีชนี่แหละเป็น snack ที่ดีอ้อ
You sneaky rascal!
ฮะ
Dad fool me!
ไอ้บ้าเอ้ย แกกล้า หลอกข้าอย่างนั้นเหรอ
I'll make sure you regret it!
แกจะต้องชดใช้กรรมอียะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยว้าว้า
No matter how many times you come around,
เฮ้อ ไม่ว่าแกจะมาที่นี่กี่ครั้ง
you're still as
ฮึมก็ยัง
mischievous as ever, eh?
คงมีเล่ห์เหลี่ยมใช้ได้เลยสินะ ทำไมมันกระตุกกระตุกวะ
Hunting and you come.
เฮ้ยอะ นี่ครับมันจะออกแนว God of War นิดนึงนะ God of War ผสมกับ เอ่อ กับอะไรอะ เอ่อ Souls-like อ่ะ เออ ในแนว Souls-like อ่ะนะครับ ผมรู้สึกอย่างนั้นนะ ผมไม่รู้ว่าทุกคนรู้สึกไหม แต่ว่าคือตอนนี้ผม เหมือนกำลังจะ คอมผมกำลังจะ render ไม่ทันหรืออะไรสักอย่างหนึ่ง ผมไม่เข้าใจเหมือนกัน กดคลิกขวาค้าง เพื่อการชาร์จ ชาร์จโฟกัสนะครับ เป็นการโจมตีแรงนั่นเอง แล้วก็ปล่อยใช่ไหม โอเค คลิกไหนลองดิ คลิกขวาค้างครับเฮียไอ้เวรเอ้ยเฮ้ยอ่ะ ข้าชาร์จ
Our king has truly blessed.
เจ้าต้องเจอฉัน นี่ไงเช็ดแค่ทีเดียวตาย ข้าขอเกิดก่อน โอ้โห นี่มันใช้ได้เลยนี่นะ นั่นมัน น่าจะเป็นที่นำทางเนี่ยที่เป็นเป็นเส้นเส้นแสงๆเนี่ย คุณเห็นหรือเปล่า ผมไม่รู้คุณเห็นหรือเปล่านะ
Oh, what you waiting for?
โอ้ย
Pluck your hair and make an offer.
มึงรออะไรอยู่เรา เอา เอา เอาผมออกมา มาถวายข้า เช็ดแค่ผมกลายเป็นธูป ปักลงไป
Hey, hey, wait!
เฮ้ย เดี๋ยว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 
Uh,
เฮ้ยเฮ้ย
I, the keeper of Black Wind Mountain, have long been waiting for your arrival.
ฉัน ข้าคือผู้ดูแล ของ Black Wind Mountain ข้ารอเจ้ามาถึงนานแล้ว เพราะกูแก่แล้วไอ้เหี้ยเอ้ย
Oh, his spitting image,
โอ้ นี่หน้าตาเหมือนเขาเลย
I'd say.
ข้าบอกได้เลย โอ้ย
Up ahead is Guan Yin Temple.
ขึ้นไปข้างบนนั้นคือภูเขากิวยิน ไม่รู้อ่านออกเสียงถูกไหม เออ ไม่ใช่ภูเขาวัด
Once it was bustling with worshippers
เมื่อเมื่อก่อนเนี่ย มันเคยมี คนมากราบไหว้เยอะแยะ
before it was ruined by that fire.
แต่จนกระทั่งแม่งโดนไฟเผาคอกไปหมด
Ah.
เฮ้ย กูก็แก่แล้วไอ้เหี้ย
Then the temple was rebuilt.
หลังจากนั้น ก็สร้างวัดขึ้นมาใหม่ ฮึ
What good is it to rebuild a temple
โอ้แต่ว่าจะสร้างไปทำไมล่ะวัดนะฮะ
if the goodwill of men
ก็ใน เมื่อคน
has been burnt to ashes?
มา มากราบไหว้ถูกไฟคอกตายหาไปหมดแล้ว โอ้
No, no, you've forgotten this place, but they haven't forgotten you.
โอ้ แกอาจจะลืมเรื่องที่นี้ไปแล้ว แต่ที่นี่ไม่เคยลืมเลือนแก
Oh,
ข้าไปก่อนละ
that's a tough one. Good luck to you.
นั่นของแข็งหน่อยนะ กูดลักแล้วกันไอ้น้อง
We have
ไอ้ ไอ้เวน จะต้องเจอ นี่แหละ ทีเดียวไปสองคนแล้วเช็ดแค่ โคตรแรงครับ เจ้าตรงนั้นน่ะ จงเข้ามา เฮีย โคตรแรงครับ เจ้าก็เช่นกัน เจ้าก็เช่นกัน เจอนี่เข้าไป เชี่ยไม่ตาย เฮ้ย เฮีย ฮ่า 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 เฮ้ย เฮีย ไอ้น้อง สปาร์คหนึ่งคืออะไรวะ อืม ทำไมตรงนี้มันโล่งอย่างวะ ผมว่าเราต้องโดนตีน เฮ้ย บูกาดครับ เช็คเค อย่างเจ้าต้องเจอนี่ โคตรแรง เฮ้ย เฮ้ย โอ้ย โดน เฮ้ย What เจ้า อย่างเจ้าต้องโดนอีกที เฮ้ย ยะยะ ยะ อ่า เฮ้ยอ้อ ข้าหลบได้ มันจะตีสามครั้งครับ อย่างเจ้าต้องโดนนี่ อีกหนึ่งที โอ้ย เอ้ยเชี่ย อ้อ เฮ้อ เช็คเคบูกาดครับ สุดยอด เอาตะแก เฮ้ย เฮ้ย โอ้ย โอ้ย เหนื่อยเว้ย โอ้ย โอ้ย เหนื่อย จริงๆ
It's been a while,
โอ้ยสักมันก็นาน
but the immobilize spell still works like a charm.
แล้วนะ ที่ข้าไม่ได้ใช้ คาถา คาถาหยุดการเคลื่อนไหวได้อย่างดีอย่างงี้
<laughs>
โอ้ย กูก็แก่แล้วไอ้ห่า
Since you hail from Mount Huaguo,
ตั้งแต่ แกจากไปจาก
it won't hurt to teach you a handy trick.
เมาน์เทนมูโกไป ข้าจะสอนทริค อะไรเล็กๆน้อยๆแล้วกันนะ
Now, here we go.
เอาเลย
Give me your hand.
ยื่นมือมา เออ เช็ดเข้คาถาหยุดการเคลื่อนไหว การยกมือขึ้นมาไล่ลำเล็กๆน้อยๆจะทำให้ศัตรูหยุดอยู่กับที่ โอเค แบบที่ เราใช้ตอนแรกครับ
There you go. Should you come across any miscreants, just point your finger at them
นั่นแหละ นี่ แหละ วิธีการใช้ก็แค่ชี้ไปที่
and release this spell.
มัน แล้วก็ไล่คาถา วิงการเดียมเล
You'll be able to hold them in place while giving yourself a breather.
วิโอซา แล้วมันก็หยุดอยู่กับที่แบบนี้เลย นายน่าจะได้มีเวลาพักหายใจสักหน่อย
Sadly, mine is but a humble trick.
แต่โชคไม่ดีเลยนะ ของข้าเนี่ยดี กว่า
Its power will wear off within a few short moments.
Three main pillars. Number one, we built this app router on the basis of flexibility for the
Though it's good enough against boneheads like
โอ้ย
developer.
this one.
สักครู่ ทุกคน
We wanted to give you all this A P I.
Anyway, no manners, fear not. Teach 'em a lesson with your new spell.
ไอตัว ยาวไกลนี่แม่งไม่รู้จักกาลเทศะเลย โอ้ย เฮ้ยอ่ะอี โอ้แม่งโดนอีกแล้ว มันจะตีสามทีครับ เออเออเออเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ข้าหลบได้เนาะ เจ้าต้องกินนี่ ว้าว้าเออเออเออ คาถาหยุดเวลา ผมเรียกมันอยู่เวลาแล้ว มันไม่ใช่อยู่เวลาเว้ย ว้า เจ้าจงนอนไปซะ Self Advanced and Sparks เฮ้ย เฮ้ย นั่นมันหมานี่หว่า สวัสดีไอ้น้อง
When you're down, there'll be no more.
กินนี่เข้าไปหน่อย เฮ้ย มันของนี่หว่า มันคืออะไรไม่รู้อ่ะ ผมไม่รู้มันคืออะไร
Master said something about a rare guest today.
นี่ไงเล่า บ่นอะไรไอ้น้อง เจอตะบองคลากเข้าไปทีเดียวดับ Self Advance นี่คือไอ้ spark ที่เราได้ใช่ป่าวะ ค้าง เอ้ย ค้างค้างค้าง โอเคหายแล้ว ก็มีนิดๆหน่อยๆนะครับ เช็คเก้ Self Spark ผมก็จะ อะไรวะเนี่ย เราสามารถอัพ Mobi Immobilize ได้นะครับเนี่ย เช็คเค Mysticism อันนี้เป็นคาถาเนาะ อันนี้เป็น Staff Stand นะครับ เป็นน่าจะเป็นแบบ คล้ายๆกับ เอ่อ พวกกระบวนท่าของการใช้พองปะ เออ เนาะ Pillar Stance นี่เป็นไง ใช้เคขึ้นไปยืนบนหอก เฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่หอก เขาเรียกว่า พอง พลอง ตะบอง เออ อันนี้ Martial Arts นะครับ เป็นศิลปะการต่อสู้นะครับ ผมจะขอ โอ้ย เช็ดเค Robust Constitution ถ้าเรา level up เนี่ย เลือดเราจะเพิ่มขึ้นนะครับ เช็ดเค Rampant Vigor ก็คือถ้าแบบเรา level up เนี่ย stamina จะเพิ่มขึ้นด้วย เช็ดเค มี stamina ด้วยเหรอ Simian Agility Endurance ถ้าเรา level up ปุ๊บเนี่ย stamina ในการวิ่งก็จะใช้น้อยลงนิดนึงเนาะ โอ้ อย่างนี้นี่เอง ผมจะอัพเป็น Light Attack Starter อันนี้ไว้กันลูกธนูใช่ไหมเนี่ย ผมจะ เรามีสองอันว่ะ ผมอัพอันนี้ก่อนแล้วกัน นี่ครับ แล้วก็ผมจะอัพเป็นเลือดนะครับ สองอัน ไปเลย เพราะถ้าเรา level up ปุ๊บ เราจะได้เลือดใช่ไหมล่ะ เราก็จะได้แบบว่าตายช้าลงหน่อยนะครับ เฮ้ย นี่มันอะไร กินเสงครับ อ๋อ นี่คือกินเสงเนาะ กินเสงภาษาไทยไม่รู้คืออะไร เขาเรียกว่านี่ปะ ไอ อะไรสักอย่าง ไอที่มันเป็นยาจีนอะ นั่นใช่ปะเนี่ย ใช่วะ
Our mighty king's got
นี่ไงเล่า ไม่ไม่ตาย เช็ดแค่ มึงก็เก่งใช้ได้เลยเนี่ย โดนตะพองตีแรงเข้าไป ไม่ตาย นี่อะไร เก็บ เกนเชียน เกนเชียนคืออะไรวะ ไม่รู้อ่ะ เอาเป็นว่า นี่อะไรเนี่ย meditate เช็ดแค่ นั่งสมาธิ เก็บตะบองเข้าหู อืม ข้าขอบรรลุพระธรรมสักยี่สิบนาที อืม สงบนิ่ง จิต ปล่อยวาง จิต ปล่อยวาง จิต ปล่อยวาง หายใจเข้า หายใจออก นั่งซึ้งในพระธรรมคำสอน อืม บรรยากาศดี เฮ้ย โอเค เชเค ได้ spark มาอีกอันหนึ่ง ก็อัพสิครับ รออะไร Self Advance รอบนี้ผมว่าผมอัพเป็นท่าพวกนี้มั้งนี้วะเนี่ย นี่อะไรล่ะ Resolute Resolute Counter Flow อะไรวะ Performing heavy attack dealing light attack combo with a focus point consume allow allow the destined one to execute ไม่เข้าใจ ก็คือยังไง อะไรคือ focus point consume วะ เรามี focus point ด้วยเหรอ ผมยังไม่ค่อยเข้าใจระบบนะครับว่าอะไรคืออะไรนะ Enable sprint while charging เชดเค Each talent อ๋อ ก็คือเราจะฮิลขึ้นทุกๆครั้งนะครับ ก็คือถ้า อ๋อ ถ้าเราฆ่าได้เราจะฮิลขึ้นใช่ไหมเอ้ย เอ้ย น่าสนใจว่ะ ผมว่าเอาอันนี้แหละ โอเค นะครับผม ก็เอาเป็นว่าสำหรับวันนี้เนี่ย เอ่อ Black Myth Wukong ก็ต้องขอจบไปแต่เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ ไว้เจอกันในคลิปต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้ครับผม บ๊ายบายครับผม สวัสดีครับ